สวัสดีครับวันนี้จะพามาปรับ นาฬิกาของรถ เก๋ง Suzuki Swift ปี สองพันสิบสาม นะครับ กดปรับตัวนี้นะครับเลื่อนมาหนึ่งครั้งสองครั้ง นะครับแล้วก็กด ปุ่มนี้นะครับ พร้อมกันนะครับซ้ายขวานะครับ มาดูตัว กระพริบด้านหน้านะครับ เลขห้านะครับตอนนี้เวลาอยู่ที่ แปดโมงยี่สิบห้านาทีนะครับ แปดโมงยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวเรากดเลื่อน มาทางขวานะครับ เลขเป็นเลขแปดแล้วนะครับ แล้วกดอีกครั้งนะครับไปตัววินาทีนะครับ กดหมุนหมุนปุ่มตัวนี้นะครับมาทางด้านซ้ายนะครับเพื่อให้เวลาลด เมื่อกี้ยี่สิบห้านะครับ เราตั้งเผื่อไปเลยยี่สิบหกนะครับแล้วกดอีกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับเวลาจะทำงานนะครับเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ แปดโมงยี่สิบหกนาทีนะครับ Suzuki Swift ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับ ทำให้เวลาเพี้ยนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยุทธนาพาชมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ